ทำไมท่อนนี้มันมาเผ็ดเอาช่วงเวลานี้คือแบบมัน move on ได้ยากคุณ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MasherMaster และการ recap เพลงกับเมลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่เมลภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมากเลย ชื่อเพลงว่าเวลาจากพี่ป๊อบ ปองกูลนะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกเลยที่เมลจะได้ recap คนที่มีเสียงที่แบบทรงพลังแล้วก็จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีเสียงสวรรค์เป็นอย่างมากเลย เพราะว่าการสื่อสารของเขาอะครับมันค่อนข้างจะแบบฟังแล้วรู้สึกแบบอุ่นใจ ฟังแล้วรู้สึกแบบทรงพลังแบบที่มันไม่ต้องพยายามอะไรเลย เพลงนี้เนี่ยก็ได้รับการเขียนเนื้อร้องและทำนองโดยพี่แอมอัจฉริยานะครับ ซึ่งเป็นคนที่เขียนเพลงดังมาแล้วทั่วฟ้าเมืองไทยเลย แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับนักร้องนักดนตรีหลายคนเลยทีเดียว และเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่พี่แอมเนี่ยเขียนได้สละสลวยมาก แล้วจะมาดูกันครับว่าพี่ป๊อปเนี่ยจะสื่อสารเพลงนี้ออกมาเป็นยังไงบ้าง เรามาฟังกันเลยครับ แล้วชอบ บรรยากาศของการปูดนตรีด้วยกีตาร์ มันทำให้เรารู้สึกว่า เพลงนี้จะมีความคิดถึงปนอยู่ค่อนข้างมาก
เราอาจจะเคยเดินสวนกัน แค่เป็นวันที่มีใครเดินข้างเธอ
ขึ้นประโยคมานี่ก็คือแรงมาก พี่แอมเขียนไว้แรงมาก เราอาจจะเคยเดินสวนกันแค่เป็นวันที่มีใครเดินข้างเธอ คือมันเกิด first impression ระหว่างคนสองคนแล้วอะแต่มันบังเอิญว่าเป็นวันที่เขาเดินมากับคนของเขาอีกเงี้ย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แรงมากนะสำหรับคนที่เคยตกหลุมรักใครสักคนนะจะรู้สึกว่าแบบเหตุการณ์นี้ฉัน move on ได้ยากมาก ฉันตกหลุมรักเขาไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วแบบ พี่ป๊อปถ่ายทอดออกมาได้แบบว่าวาง headshot โดนหัวไปเลยหนึ่งช็อต
อาจเป็นเพียงเสี้ยวนาทีที่มองไปแล้วไม่เจอ ว่ามีเธอยืนอยู่ใกล้กัน
โอ้คำว่าเสี้ยวนาทีเมื่อกี้คือแบบเป็นเสี้ยวแบบคมมากเป็น double shot เลยพี่ป๊อปคือแบบ ขึ้นมายังไม่ถึงท่อนฮุกเลยพี่ป๊อปก็ฮิตไปแล้ว2เม็ด <laughs> ดีโคตรดี
ถ้าวันนั้นฉันแค่เดินให้ช้าลง หรือถ้าเธอไม่เคยเจอใครคนนั้น อาจบังเอิญได้มองตาและบังเอิญยิ้มให้กัน ไม่ใช่เพียงแค่เดินผ่านฉันไป
คือจะสังเกตได้ว่าการสื่อสารของพี่ป๊อปอะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจยากเลย ทุกอย่างที่พี่ป๊อปถ่ายทอดออกมา เข้าใจง่ายไปหมดเลย การใช้แบบเมโลดี้ที่แบบค่อยๆร้อง ค่อยๆปู ค่อยๆไต่ไปอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกเริ่มเข้าไปอยู่ในเรื่องนี้ทีละ step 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 ไปเรื่อยๆละ
โอ้เธอ รอนานไหม
คือ <laughs> ตรงนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เรามากนะเพราะมันมีคำว่าโอ้เธอรอนานไหมคือคำว่าโอ้ขึ้นมาเนี่ยคือทำให้เรารู้สึกว่ามาจริงดิคำนี้แต่เป็นคำว่าโอ้ที่มาแล้วมันไม่ได้โดดจนเรารับไม่ได้อะมันเป็นคำที่สะดุดใจมากกว่ามันจะไม่โดดมันจะแบบสะดุดนิดนึงแต่คือสะดุดแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกลมกล่อมมันเหมือนกับการที่เรากินอาหารอะไรสักอย่างแล้วมีรสชาติอะไรมันโดดขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ทำให้ความเป็นอาหารจานนั้น drop ลงไปเราว่าคำว่าโอเนี่ยมาถูกจุดแค่เรารู้สึกว่าคำว่าโอมันเกิดขึ้นมาแค่นั้นเอง
รู้ไหมฉันรอเธอเหมือนกัน โอ้เธอ รอได้ไหม วันที่เวลาจะพาเราพบกัน อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา
เป็นการเข้าท่อนฮุกมาแบบอาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา คือแบบ เข้าฮุกแบบไม่ต้องพยายามอ่ะ เพราะมั่นใจว่าเข้าได้แบบไม่สะดุดเข้าได้แบบกริปนี่คือป๊อบ ปองกูลเท่านั้น
วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เวลาได้หมุนเราให้เจอ จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรอ
โอ้ จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน เสียงหลบของพี่ป๊อปอ่ะมันกริปมากเลยกริปแบบที่ดึงเราไปอยู่ในจินตนาการที่มันจะต่อจากเนี้ยเรารู้สึกว่า part แรกอ่ะเป็น part แค่ปูเรื่องของพี่ป๊อปเราว่าพี่ป๊อปอ่ะปูเรื่องไว้ให้แบบคนรู้ก่อนว่าเอ้ยก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นแล้ววินาทีต่อจากนี้เป็นต้นไปอ่ะเธอต้องมาอยู่ในจินตนาการร่วมกับฉันแล้วเพราะว่าสิ่งที่เขาจะสื่อสารน่ะน่าจะเป็นการสื่อสารแบบที่ทำให้เราแบบไม่สามารถ move on จากเพลงนี้ได้จนกว่าเพลงนี้จะจบลงไปเราคิดแบบนั้นนะเพราะว่าเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆในการร้องเพลงแบบนี้
คนที่ฉันรอ
คือแปลกมากตรงที่ท่อนเนี้ยพี่ป๊อปร้องแค่คนที่ฉันรอแล้วก็เว้นช่วงให้กับคอรัสได้เป็นคนร้องไปจนจบวรรคนั้นแล้วก็ ทำแบบนี้2ครั้งเราไม่รู้ว่าเขาตั้งใจจะสื่อสารว่าอะไรแต่เราคิดว่าคงจะมีความหมายในช่วงต่อๆไปเพราะเราคิดว่าพี่แอมอ่ะคงไม่ได้เขียนเพลงมาเพื่อให้ตั้งคำถามไปจนจบเพลง เขาคงจะมีเฉลย
คงไม่มีคำว่าสายไป
เฮ้ย ถ้าใครสังเกตช็อตนี้ใน MV นะ มันทำให้เรารู้สึกว่าตอนนี้พี่ป๊อปอะกลายเป็นนาฬิกานะ จะเห็นว่ามีแบบว่าเลขแบบ 12 กับเลข 6อะเป็นเลขโรมันอะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นั่นอาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยพี่ป๊อปเป็นตัวแทนของเวลาที่ออกมาเล่าเรื่องนี้ อันนี้คือเจ๋ง อันนี้คือไอเดียที่แบบว่าชอบที่ครีเอทีฟคิดแบบนี้ออกมาแล้วรู้สึกว่าเป็นการต่อยอดให้กับความรู้สึกของคนดู MV ได้ อันนี้คือเก่งมากยอมรับ
ถ้าหัวใจเธอและฉันมันคงพอ เชื่อว่าตรงนั้นมีเธอและเธอเองก็เฝ้ารอ ฉันเองก็พร้อมเดินต่อไป โอ้เธอ รอนานไหม รู้ไหมฉันรอเธอเหมือนกัน
เฮ้ย เราเริ่มเข้าใจเรื่องราวของเขามากขึ้นนะ ด้วย MV มันลิงก์เราไป ตอนแรกที่มันโอ้แรกอะโอ้เธอรอนานไหม ในช่วงแรกเลยอะที่เราพูดว่า เฮ้ย โอ้นี้มันทำไมมันโดดจังเลย เพราะว่าเราอะไปอินกับภาพที่เราเห็นด้วยเว้ย เพราะตอนนั้นผู้ชายยืนเหงาๆ แต่โอ้รอบเนี้ยเขาโอ้แบบที่เขาได้เจอคนที่เขารออะเฮ้ยมันเจ๋งนะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นการคุยกันสองคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เธอ รอได้ไหม วันที่เวลาจะพาเราพบกัน อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เวลาได้หมุนเราให้เจอ จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน
โอ้ การที่แบบว่ามันมีแบบดนตรีที่แบบมัน boost up ขึ้นมาเมื่อกี้อ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าความรู้สึกมันถูก double ไปอ่ะ มันอาจจะเป็น double หรือเป็น triple ไปเลยด้วยซ้ำ คือตอนแรกเราถูกเลี้ยงความรู้สึกมาประมาณนึง แล้วอยู่ๆช่วงเวลาหนึ่งอ่ะมันแบบ ก้าวกระโดดไปอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าพี่ป๊อปดึงเราไปอยู่ในจินตนาการของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะ ท่อนเมื่อกี้คือทำให้เราแบบหาจุดออกมาได้ยากมากเลย เพราะว่าเราอินกับเรื่องราวที่เขาสื่อสารจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งคือพอเราได้เห็นรูปแบบของนาฬิกาที่มันต่างๆกันอ่ะ การเลือก location ของทีมถ่ายทำอ่ะคือแบบดีเหลือเกิน หรือว่าเขาเซตฉากขึ้นมาก็ไม่รู้แต่มันคือดีเหลือเกินอ่ะ มันเชิดชูศิลปะ <laughs> ได้ดีมากเลยอ่ะ ศิลปะทางการสื่อสาร ศิลปะทางแบบประติมากรรมไหมแบบนี้ หรือว่าศิลปะทางการแสดงอ่ะ MV นี้คือรวมหลายอย่างไว้ด้วยกันมาก แล้วที่สำคัญคือเรื่องศิลปะการถ่ายทอดของการร้องเพลงของพี่ป๊อปอ่ะเหนือชั้นมากจริงๆ เพลงนี้พี่ป๊อปก็ทำได้ดีมากๆ คือแบบดีมากๆจนเรารู้สึกเราอินไปเลยอ่ะ
คนที่ฉันรอ
ได้ยิน เมื่อกี้ไหมเรารู้สึกเหมือนเป็นการแบบเป็นการ improvise ที่เป็นแบบ symbolization ให้กับคำว่าเวลา คือถ้าเกิดว่าใครเคยดูหนังสมัยก่อนอ่ะไอเสียงแบบนี้เป็นเสียงแบบแทนช่วงเวลา แต่นี่คือเป็นเสียงที่ออกมาจากนักร้องอ่ะ ซึ่งแบบพี่ป๊อปทำบรรยากาศก็ได้วะ นอกจากเป็นนักร้องแล้วก็คือเป็น sound engineer ด้วยในการสร้างบรรยากาศขึ้นมา
อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เวลาได้หมุนเราให้เจอ จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน
ทำไมท่อนนี้มันมาเผ็ดเอาช่วงเวลานี้คือแบบมัน move on ได้ยากคุณคือเมื่อช่วงเวลาหนึ่งที่คนคนหนึ่งอ่ะได้เจอคนที่เขารักแล้วอ่ะการที่เขาแบบมีความรู้สึกนี้ขึ้นมามันเป็นความรู้สึกที่จริงและเป็นความรู้สึกที่ใช่มากๆอ่ะถ้าเกิดใครเคยมีความรักหรือเคยสัมผัสความรักมาก่อนนะแล้วแบบรอคอยใครสักคนนานๆอ่ะคือคำว่าจะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหนอ่ะคำนี้คือคำที่มันใช่ที่สุดแล้วอ่ะคือเราอยากจะกอดคนคนนี้แล้วแบบไม่อยากให้คนนี้หายไปไหนอ่ะขอกอดแล้วแบบไม่ให้ไปไหนได้ไหมอะไรเงี้ยคือเป็นความรู้สึกที่ใช่มากๆอ่ะแล้วพี่ป๊อปสื่อสารออกมาได้จนเรารู้สึกว่าเรา move on ไม่ได้อ่ะเรา move on ไม่ได้เรารู้สึกว่าเราอินกับความรู้สึกนี้จังเลยหรืออาจจะมีประสบการณ์ส่วนตัวอันนี้ไม่แน่ใจ
คนที่ฉันรอ
คือตอนนี้รู้แล้วนะว่าทำไมตรงท่อนเนี้ยถึงให้คอรัสร้องไปเลยอ่ะเพราะมันเป็นเหมือนกับคือในช่วงเวลาหนึ่งที่เราแบบไม่ได้เจอเขาสักทีอ่ะมันจะมีแบบเสียงของห้วงเวลาเราใช้คำนี้แบบเป็นเสียงที่มันดูเป็น eternity อ่ะคือเป็นเสียงที่เหมือนเป็นเสียงของความว่างเปล่าอ่ะที่แบบที่คอยกล่อมเราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราเข้าใจไปแบบนั้นนะคนอื่นอาจจะเข้าใจแตกต่างออกไปถ้าเกิดว่าใครแบบเข้าใจว่าเสียงตรงนี้คือแทนหน้าที่อะไรอ่ะคือช่วยมาคอมเมนต์บอกเราหน่อยเพราะเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆในส่วนตัวนะรู้สึกว่าแบบคอรัสตรงนี้คือตัวแทนของเวลาคือตัวแทนของสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความหมายนะคอรัสตรงนี้มีความหมายไม่ได้ใส่ออกมาแบบให้เพลงมันเต็มแต่มันมีความหมายในตัวมันจริงๆคือเพลงนี้ symbolization แน่นมาก
คนที่ฉันรอ
เนี่ยเพลงนี้ไม่รู้ทำไมเราถึงอยากฟังจนจบโน้ตสุดท้าย คือเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันเหมือนหนังชั้นดีเรื่องนึงอะที่แบบว่าวินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายที่เราไม่สามารถละสายตาจากมันได้เลยอะแล้วก็อินอยู่กับความรู้สึกตรงนั้น แล้วเข้าใจความรู้สึกตรงนั้น แล้วก็มีความผูกพันไปด้วยในตัว คือเราเอาใจช่วยตั้งแต่วินาทีแรกที่คนคนนึงเริ่มรู้สึกว่าแบบเคยเดินผ่านใครสักคนแล้วแบบบังเอิญว่าไม่ใช่เวลาของเขาแล้วสุดท้ายเขาได้เจอเวลาของเขาอะไรเงี้ย อันนี้มันก็ดีมาก แล้วก็แบบขอบคุณพี่ป๊อปมากๆที่สื่อสารเพลงนี้ออกมาได้ทำให้เรารู้สึกว่ามัน touching แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เราได้รู้จักกับการที่ตกอยู่ในจินตนาการของใครสักคน ซึ่งทำให้เห็นหลายๆอย่างนะว่านักร้องไทยก็คือพัฒนา skill ไปไกลมากแล้วจริงๆ อยากให้คนฟังได้แบบได้ connect กับศิลปิน ในมุมแบบนี้เยอะๆ อันนี้คือเรื่องดี โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็ฝากกด subscribe ด้วยแล้วกัน แล้วก็ใครที่อยากไลค์อยากแชร์ก็ทำได้ตามสะดวกเลยนะ ส่วนใครที่อยากติดตามเมลในช่องทางอื่นๆนะครับ ก็ติดตามได้ที่ MasherMaster นะครับ ทั้ง Instagram TikTok แล้วก็ Twitter เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้เมล recap เพลงอะไรนะครับ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ใครคิดเห็นแตกต่างเหมือนกัน หรือมีข้อมูลอะไรอยากเพิ่มเติมยังไง ก็มาคอมเมนต์ไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยเช่นกันสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ